ไม่เคยดรอป ใหม่ดาวิกาสาดลุคเผ็ดจัดจ้านจนทุกย่านต้องยอม เรียกว่าซัมเมอร์นี้ไม่เคยแผ่วเรื่องชุดแหวกเว้าเลยจริงๆค่ะสำหรับนางเอกมากความสามารถใหม่ดาวิกา ซึ่งจะมาลุคไหนก็เรียกเสียงฮือฮาได้แบบ number one เพราะแต่ละลุคเรียกว่าเก๋ไก๋ทันสมัยสุดๆแถมยังมีความเซ็กซี่อีกด้วยจ้า ล่าสุดทำเอาไอจีระเบิดแตกกระจาย เมื่อสาวใหม่สร้างปรากฏการณ์ความแซ่บอย่างต่อเนื่อง โดยมาในลุคเดรสสีดำไม่ทิ้งคอนเซปต์แหวกเว้า อวดหน้าท้องแบนราบ โชว์เรียวขายาวสัดส่วนผอมเพรียวเรียวบางเป๊ะปัง ผิวขาวสว่างออร่าจับมากมากบอกเลยค่ะว่าซัมเมอร์นี้ต้องยอมเธอคนนี้เลย ซึ่งงานนี้พอแฟนคลับเห็นก็ต้องรีบเข้ามากดไลค์ให้สาวใหม่แบบรัวๆ